สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงสุรนันท์เที่ยงคำค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
น้องแม่ไหมค่ะ
อายุ
4 ขวบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอดึงมุมหน่อยไม่ได้
ชื่อเด็กหญิงทำดีๆ ชื่อเด็กหญิงบุญทิสา จำปาทอง ชื่อเล่นน้ำเหนือ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชาย
ผมชื่อเด็กชาย
ลาพินดาวทอง
ลาพินดาวทองครับ
ชื่อเล่นชื่อ
ชื่อน้องเนว
สวัสดีค่ะลูก
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
เด็กหญิงวรการค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
สกุลแฮมกระทูค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ปีใหม่ค่ะ
เก่งมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวัดอาพองค่ะ
เนตรกระจ่าง
หนูชื่อ
นามสกุลเนตรกระจ่าง
น้องคาตูนเนตรกลางค่ะ หนูชื่อออนสิงค่ะ หนูชื่ออาริชาค่ะ
ชื่อจริง
ชื่อจริง
เด็กหญิง
เด็กหญิง
นันทิชา
ชา
แสง
สี
ค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะหนูชื่อปันิตาดาวร้อยค่ะ หนู
ชื่อเล่น
ชื่อนิลินค่ะ
สองสามเด็กหญิงอะไรคะ
พิรพัฒน์ค่ะ
นามสกุลอะไรคะ
พวงเพชร
ชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
น้องพิมพ์ค่ะ
โอเค
ผมชื่อ เด็กชาย วีตพงศ์ ชื่อเล่นน้องไอ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเวทิต
นามสกุล
นามสกุลครับ
อินสุขครับ
อินจุครับ
สัตยา สุขเกษม สุขเกษม ชื่อเล่นชื่อน้องแป้ง สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวให้เจอกันเปิดเรียนนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบายก่อน